สวัสดีครับช่องสมชายคุณศรีนะครับ อันนี้มาเที่ยวสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติในวัดมหามงคลพระราชพิธีราชาภิเษก พุทธศักราช2562องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกวั่งอำเภอเมืองสกลนครครับ รายงานโดยสมชายคุณศรีครับวันนี้มาจากคำชะโนดครับมาที่องค์สวยๆงามๆครับ ดูบรรยากาศนะครับ มาจากคำชะโนดครับ ทางไทย ของโบราณครับ พาไปของดี ต้นข่อยครับข่อย ค่อยเป็นค่อยไปต้นข่อยครับ โอ้น้ำสะอาดนะครับน้ำใสครับ ดูครับดูเลยกองหินครับ นะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ ธรรมดาครับ สระนี้ไม่ธรรมดา ครับ สระน้ำโบราณครับ น้ำโบราณขุดลอกใหม่ครับผม ดูครับ สวยสวยสวย ดอกไม้เลยครับ ลีลาวดีครับลีลาวดี ลีลาวดีครับ โอ้ไม้สวยๆครับ ให้ใครมากนะครับ หินครับหินไม่ธรรมดาครับ ต้นตาลครับอันนี้ ตาลประดับครับ ตาลนะตาล ตาลอะไรตาลหมุนครับตาลหมุน มันก็ปาล์ม ตาลหมุน นี่ครับจุด โฟกัสคือหินสี่กองครับ นี่คือจุดโฟกัสครับ โฟกัสนะครับ ที่ไม่ธรรมดาครับท่าน คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับอย่าลืมครับกดติดตามด้วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสมชายคนสีด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ